สวัสดีค่ะทุกคนครั้งนี้นะคะ ก็กลับมาอยู่กับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยในเกม Roblox ยูฮู
เย้
ซึ่งครั้งนี้เราก็จะมาเล่นหนีภัยน้ำท่วมกัน
อ๋อ
โอ้ย
นี่ใครนะ
เฮ้ย อ่าเราก็จะขึ้นของต่างๆต้องไม่ให้เราน้ำท่วมอ๋อ เดี๋ยวรอก่อน
หนูไม่มีเหรียญเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้ย เกือบไป
ลองไป ลงไปให้หมดอ่ะไม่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 หนูตกเอง
ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าตัวไหนก็คือชิชา
พร้อมสีเหลืองเหมือนเช่นเคย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยใครสร้างบล็อกเนี่ย
นี่สินะ นี่หนูนี่
อ๋อ คนที่ถือนี้ก็เราสามารถสร้างบล็อกได้ด้วย ไหนชามาเปิดหน้ากล้องหน่อยเส
นี่
ไหนเอ่ย
นี่
อยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ข้างใต้เนี่ย
ชามาใกล้ๆพี่เลย
เอ้ย เอ้ย
อ้าว
นี่ไง
ลงมาข้างล่างสิยะ ขึ้นไปข้างบนแล้วพี่จะเห็นไหม
อยู่ตรงไหนแล้ว
ลงมาลงมาลงมา เสื้อพิซซ่า เสื้อพิซซ่าจ้ะ อุ้ย
หนูไม่ใช่เสื้อพิซซ่าซะหน่อย
นี่ตัวนี้จ้ะนี่เลย อ้าว ไปไหนละ นี่ชิชาเป็นตัวนี้เลย เสื้อสีดำผมสีเหลือง
เออคิดไม่ได้อีกคิดไม่ได้อีกว่าหนูคือตัวนี้เนี่ย
กางเกงขาสั้น คิดได้ ทำไม แค่อยากให้ผู้ชมเห็นเฉยๆอ่ะ
นะ ตึ้งตึ้ง
ไหนดูซิว่าด่านต่อไปเราจะได้
อะไร
โอ้ โอ้โห ตึก แล้วเราจะเจอกับอะไรกัน ก็สึนามิอ้ายเดี๋ยว เดี๋ยวสึนามิอย่าเพิ่งมา ฉันกำลังขึ้นไปบนตึกสูงอยู่
โอ้โหมันมาพอดีมันมาพอดี
มันอุ้ย โอ้โห สึนามิคือตรงนี้คือคือเห็นน้ำเลยอะ ตรงนี้ก็คือชั้นกลางๆว้าว อ้าว <laughs> ตาย
ไม่ต้อง
โอ้ my god ตาย อ้าว นี่ขนาดอยู่บนบกตายเลยเนี่ย โอ้
หนูเก็บเหรียญ
ระหว่างนี้เรามาเล่นน้ำรอชิชากัน
เย้
อุ้ย เอาตายอีกแล้วอืม
จึ้งจึ้ง
เวรกรรม เกิดจากอะไรอะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเกิดอะไรขึ้น
ดาบายบายชิดาชิดาอยู่ตรงนู้น
ทุกคนเกิดอะไรขึ้น
ลงมาแล้ว
อ่า งั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะ ซื้อของพวกนี้ได้ปะ หรือว่าไม่ได้ เราซื้อเป็น อะไรดี หรือว่ายางดี
มาแล้วเริ่มแล้ว
อ่า ซื้อไม่ถูกจริงๆอะปะ
นี่ปลาฉลามนี่ปลาฉลาม
โอ้โหฉลามเต็มเลย
นี่ปลาฉลามนี่ปลาฉลามนี่ปลาฉลาม
โอ้ โอ้ฉลามเกิดตึน ฉลามฉลามเกิดตึน โอ้ย
เย้เข้ามา
จึ๊บเอ้ย
เอ้ยหนูปีนเข้ามาได้แล้ว เอ้ย
โอ้ตรงนี้นี่จังหน้าเลยจ้า
อ้าเอ้ย วัว ชีดาไปบอกเพื่อนสิ ตายแล้ว
ฮู้
หนูตายแล้ว
ฮู้
อ่าทำไมหนูตายเร็วจัง
เฮ้ยแน่จริงประกาศจะดิ
ชีดา
ไม่มีตัวไหนมากัดฉันเลย
กัดหนูตายเลยอะ
สงสัยเขาเมินฉันนี่ขนาดฉันเป็นพิซซ่านะไม่มีใครอยากกินฉันเลยพิซซ่าเน่า โอ้ยอย่าว่าน้องกูอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยอืมคนบ้า <laughs> โอ้ย อ๋อนึกว่าไม่รอดซะแล้ว จุ๊บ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  วู้ฮู้ รุบรุบอ้าว
เฮ้ยชิดาพ่นสีได้ด้วย
ยุ้ม ยุ้ม
ชิดา ติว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 
จุ้ม ไหนดูสิด่านต่อไปเราจะได้ไปด่านว้าวว้า
อ๋อ
เฮ้ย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 อะ
โอ้โหตาย
เดี๋ยวฉันฉันยังไม่ทันได้
ธิดามานี่ก่อน มานี่อยู่ไหน่
แง เกิดอะไรขึ้น
อยากได้ปลาหมึกน้อยอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นวายานอวกาศ มาระหว่างนี้เราเราเล่นอันนี้กัน ไม่รู้จะเล่นทันหรือเปล่าเนี่ยอยู่ไกลเหลือเกิน ถ้าเรามีโอกาสนะคะเดี๋ยวดาจะพาไปด่านแบบแมปกระโดดแบบแมปปลากัวเออ ว้าว โอ้โหอะไรของเธอเนี่ย ตัวสูงจัง
ฮะโอ้กระโดดสูงเหรอ
ปาปาปา เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเลย ไหนดูซิด่านต่อไปของเราจะเป็นด่านอะไรยู
ด้านไรเหรอ อืมด้านไรโล่วะ ไว้นั้นอยู่
ไป เราจะได้ไปด่านอะไรเอ่ยเอา มาจากไหนนี่
เฮ้ยหนูกระโดดลง เฮ้ยมีเหรียญพอดี
โอ้ย
เฮ้ย
ทุกคนเรามารู้เรามาอยู่ด่านอะไรนี่ อืม
แน่หนูมาอยู่ด่านนี้ตรงนี้ จะได้ไม่มีใครแย่งเหรียญ
โอ้ยระวังระวัง ระวัง คนก็เบียดกันเนาะ
เก็บเหรียญ อ้าวเก็บเหรียญไม่ได้
ตาย ตายเลย เอ้ยแล้วเราจะทิ้งของพวกนี้ยังไงเราไม่ต้องการ
เฮ้ยชิดา
เราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการสิ่งนี้ คือเราจะทำยังไงให้มันหมด
กดออกยังไงอะ
เฮ้ยเรากด reset ได้ปะ จิ๊บ อ๋อ reset แล้วเราก็จะตายแล้วเราก็จะมาเกิดใหม่อีกโอ้ดีจัง
ชิดา
มีเธอกด reset ไม่ได้
เย้
อ้าย reset ไม่ได้
จะออกเลยเหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวแก้วน้ำออกแต่ว่าพี่เอาแก้วน้ำออกไม่ได้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยจ้า เอ้ยทำไมเอาแก้วน้ำออกไม่ได้อ่ะ
และ
ไปวู้เราจะได้อยู่ด่านอะไรกัน ว้าว
ก่อน
นี่มันด่านน้ำท่วมนี่นะ โอ้โหแล้วเราอยู่ตรงนี้เราไม่ตายก่อนเหรอ <gasps> ทุกคนเตรียมพร้อมกระโดดนะ สาม
สองแปะ
สอง หนึ่ง ว้าว
ตายแล้ว
ตายเหรอ ว้าวขอแสดงความเสียใจกับคุณเชชยาด้วยนะจ๊ะ
ไม่จะไม่ได้อ่ะ อ้าวจะไม่ได้อยากได้โทรศัพท์
เราจะไปทางนู้น
เราจะไปซื้อคาเฟ่
ว้าว รอดพอดี วู้ฮู้ รอดนะจ๊ะ เฮ้ยจะมีสึนามิรอบสองอีกไหม ถ้าไม่มีก็เย้ แต่ถ้ามีก็โอ้ my god
เราเราเอาตุ๊กตาหมีมาด้วย
อืม
ตรงไหนอ่ะ ตาย
แล้วก็รีบมากันนะจ๊ะ
เขาจะร้องไห้
ไหนดูซิด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไร เป็นด่านตึกสูงอ่ะโอ้ สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาตอนนี้ ฉัน ฉันกำลังรีบขึ้น เลย อะไรกันเนี่ยฉันลงไปไม่ได้ โอ้โห เตรียมตายได้เลย
ตายแล้ว
โอ้ยลาก่อยโลก อุ้ยยังไม่ตาย โอ้โห เท้าจะตกน้ำอยู่แล้วอะ โดด โดดได้ไหม รอให้สึนามิไปก่อน จะรอดไหมเนี่ย อุ้ย เท้าจะถึงน้ำแล้ว โอ้โห อยู่ตรงนี้แค่คนเดียวเลย ต่ำมาก จะโดดลงไปได้ยัง โอ้รอดตายแล้ว อร่อย โอ้แล้วใครเนี่ยปาเงิน คืนขอเก็บแล้วกันนะ จึ๊บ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  ไหนดูสิจ้าว่าชิชาอยู่ตรงไหนอ่ะ ใครเนี่ย สวัสดีนะจ๊ะ
อ้าวน่าจะมาอีกแล้วเบื่อแล้วนะ
ฮะใช่ โอ้โหด่าน K F C เฮ้ย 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 เดี๋ยวรอก่อน เฮ้ย เดี๋ยวรอก่อนเฮ้ยเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ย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  เฮ้ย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 รอก่อนรอก่อน
โอ้โห คือ บอกว่าเตรียมตายได้เลยเมื่อกี้เกือบไปแล้ว ดีนะเตรียมอาหารมากินพอดีเป็น โอ้โห เป็นร้านอาหารที่อัดแน่นไปด้วยคน
โอ้นาจ้าดี นาจ้า วันนี้มีเพื่อนมาไหม นาจ้าอ้าวนาจ้าตาย
สมน้ำหน้า
นาจ้าไม่ได้เอาเพื่อนมาก็เลยตาย
แล้วเขาจำเป็นต้องมีเพื่อนด้วยเหรอ
นี่เขามีเพื่อน
ชื่อว่า
เอาปิด
รู้ดีเนาะ
เอา
เธออยู่ไหนอ่ะ
เอา
อ๋อ อยู่นี่ ไปเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ได้ไปกูมา
จะไปรอดูกันไปรอดูกันว่าจะจะได้ไปเจอดาวกันไหม หก ห้า สี่
อร่อยมาก
สาม สอง
งั้นเรายิงเขา
วู้
มีปืนสีอะ
อุ้ยชาร์ก ฉลาม เตรียมหนีฉลามเลยไอ้
ไอ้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 
ดึง ดึงโอ้ย เกือบไปแล้ว
ปลาฉลามเกยตื้น
ว้าย
เอาปลาฉลามเกยตื้น
โอ้ย
ปลาฉลาม
ฉลามเต็มเลยชายานะ อย่านะเจ้าฉลาม มันเล็งมัน
ว่ายน้ำไปฝั่งที่ได้เลย
มันเล็งพี่อยู่ชา เออ
กำลังขึ้น
อุ้ย ฉลาม ฉลามโชว์การแสดง เอ้ย ไปได้ไหม ชึบไม่ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ชึบ เอ้ารถติด มีคนเอาปืนไปด้วย ไปอยู่ด้านบน
ปลาฉลามกันหนูตาย
ขออนุญาตถ่ายภาพหน้าจอหน่อยนะจ๊ะ
หนูตายอ่ะ
แชะ ว้า ถ่ายไม่ทัน
หนูตาย
ถ่าย ถ่ายไม่ทัน ดุมดุมดุม
ตุ้ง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 
จุ๊บ
มีอาวุธอะไรให้หนูไหม
ไม่มี มีแต่แก้วน้ำ แล้วก็ อะไรนะทาทาโก้ ทาโก้ใต้น้ำ โอ้ยสึนามิครั้งต่อไป เรา
นามิโอ้เหรียญ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ชิดามาเกิดข้างใต้เหรอ
อ๋อ
มาเกิดข้าง
พี่เกิดข้างใต้อะดิ เวรกรรมอ้า
แบะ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 
เสียใจ
ชิดาเห็นโนบ้าไหม
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้มีนาจามาด้วย
อุ้ย อ๋อ มันเป็นเครื่องยิง ซึบ
เฮ้ย บ้าละ
พี่ไม่รู้เหมือนกันวืมเราไม่ต้องเดินอีกต่อไป เดี๋ยวสมมติพี่จะขึ้นไปบนนั้น ชึบ
อี หนูอยากรู้ว่า
ยังไม่ถึง
ตรงไหนอ่ะข้างมือเหรอ
ไม่ถึง
โหหนูมีปืนนี้แล้วว่าหนูมีนั่นปืน
มันสูงเกินไป มันสูงเกินไป อุ๊บ โอ้ สูงเกินไปอ่ะ
อ๋อ หนูมีแต่ปืนสีอ่ะ
อุ้ยลอยได้
พี่ดามาอยู่บนหัวหนูได้ปะ
จุ้ม เดี๋ยว โอ้โห ดีใจมากที่ซื้อปืนนี้ สุดยอด แล้วเราจะซื้ออะไรอีกอะ ซื้ออะไรดี ซื้อปืน ได้
ว้าอีกแล้วบอก
ซื้อ เอ๊ะอะไรกระจกพี่เอ้ย เฮ้ย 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 ไม่ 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 หน้าจมดินเลย ทิ้งของพวกนี้ยังไงดีอ่ะ มีใครรู้บ้างไหม อู้
น้ำมาพอดีเลยตายเลย
มึนสัตว์ตายเลยโว้ย อ้าว
อ้าว
อะไรครับเนี่ย ตายอยู่นั่นแหละบั๊กเหรอ โอ้ย โอ้ย น้ำ น้ำมา โอ้ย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  น้ำ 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 ของน้ำ โอ้ย
หนูขอออกก่อน อยากไปด่านอื่นแล้วอ่ะ
เอาไว้คราวหน้าละกันนะ
ไม่ตกเลย
ยัง
เอ๊ะเราเจอด่านวิเศษเราเจอด่านวิเศษที่นะ
เล่นอีกด่านหนึ่ง
เป็นสองเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไวเลย
ไม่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 
ทีด้านไปเลยนะ
Oh no oh no oh no oh no อ้า
ทีด้าน
งั้นวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บายบา ย